แห้งหนึ่งเกาเหลาหนึ่งเกาเหลาน้ำหรือยังครับ
ไหนครับ
เกาเหลาว่าเอาน้ำใส่ต้มยำเกาเหลา
น้ำครับผม
น้ำอีกหนึ่ง เส้นมีครับ
มีถาดมีอะไรไหม
ไม่มี
แล้วผมจะขึ้นไม่ได้สักที
ต้องไปทีละสอง
มาจากไหนอ่ะฮะเนี่ย มาจากไหน
มาจาก วัดเชิงเลน
มันไม่เห็นถึงก็เห็นอย่างนี้แหละ
เลย ฮะ
เกาเหลาเกาเหลา
เลยเทนดัดไปหน่อยวัดเชิงเลน
แบบไม่เห็นตอนแล่นมาไงมาถึงอ้าวมาอยู่ตรงนี้แล้วเลยไม่รู้ว่ามาทางไหน
<laughs> งั้นเดี๋ยวมาเอาอีกสองนะ
ครับ เกาเหลาน้ำแล้วก็แห้ง
ได้ละมาเปล่าไปเลยมีคนมา เท่าไหร่จ๊ะ
4 ชาม 100ครับ อิ่ม
ไม่ต้องปรุงไหมเนี่ยไม่ต้องปรุงใช่ไหม เอา
ได้หรือเปล่าครับ
งั้นเอาเล็กต้มยำมาอีกหนึ่ง
โทษครับ <laughs> เดี๋ยวไปหยิบตังค์
ครับไม่เป็นไรครับ
<laughs> เดี๋ยวนึกว่าไปหยิบตังค์ เราจะโอ้ยแว่นหล่นเลยโอเคครับ
น้องไม่กวดนกกันนะไม่กวดนก ไม่ต้องไปไล่มันมันไม่ให้จับหรอก
โอ้ขายดีครับ เยี่ยมครับคลิปนี้ โทษครับ
ยืมไปแป๊บนึง
เอาได้ได้
เอาอะไรสั่งเลยเร็ว มีขาวนะ หยิบเลย ได้จ้ะ
แน่ทัวร์ครับ กินเที่ยวนอนออนไลน์ครับ นี่ช่อง YouTube ของอันแน่ทัวร์นะครับ ไม่ค่อยชัดเลย โอเคครับ เดี๋ยวจะมานั่งกินก๋วยเตี๋ยวนั่งยองที่ตลาดน้ำดอนหวายครับ ตรงนี้จะอยู่ตรงบริเวณท่าเรือของตลาดน้ำดอนหวายครับ มีคนกินเยอะนะ ผมเรียกว่าก๋วยเตี๋ยวนั่งยองนะ เพราะว่าคนกินเยอะราคาน่าจะไม่แพง แต่ผมสั่งเส้นเล็กต้มยำดีกว่านะ โอ้โห น่ากิน คืออะไร แต่มาแก้ เดี๋ยวมาแก้ต้มยำไหมครับ
เส้นหมี่นะคะ
เส้นหมี่ต้มยำได้ครับ
มีข่าวต้มยำมาอีกหนึ่ง
โอเคครับ นั่งสั่งเลย นี่ครับต้องกินบรรยากาศแบบนี้ครับสำหรับอันในแอนทัวร์ เอาโค้กให้แก้วด้วยนะครับ โค้กมีปะครับ
โค้กหนึ่งชุด
เดี๋ยวไปหานั่งที่นั่งกินบริเวณข้างล่างครับ แล้วก็ต้องนั่งยองๆเลยนะ มันถึงจะได้ feel แบบนี้เลย เวลากินก็ต้องนั่งแบบนี้ครับ เดี๋ยวคนที่นั่งกินอย่างนี้ก็ดีนะ ดูแล้วดี เดี๋ยวผมนั่งกินหน้าร้านเลย อ๋อได้เก้าอี้ที่เพื่อน โอเคครับ นั่งนี่เลยครับ เดี๋ยวนั่งนี่เลย ไว้นี่ก่อนก็ได้ครับ ขอนั่งนี้ก็ได้ครับ มีคนลุกพอดี แป๊บนึงครับ ขอเติมเลย โอเค นี่ชามเท่าไหร่ครับเนี่ย ชามละ25นะ โอ้ย ขออนุญาตถ่ายครับ นี่ครับ เส้นหมี่ต้มยำ ก๋วยเตี๋ยวนั่งยอง ตลาดน้ำดอนหวาย ผมตั้งชื่อเองเลย แล้วก็ถ่ายคลิปเองเลยนี่ครับ 1ชาม25 บาทก็มีเส้นหมี่ ถั่วงอก กุ้ง ต้นหอม ลูกชิ้นนะครับ แล้วก็วิธีทำ การทำก็อยู่ในเรือนี่เลยครับ ก็กินติดริมน้ำครับ แล้วก็นั่งเก้าอี้แบบนี้ ไหน แก้วน้ำก็ perfect เลยได้ครับ ชอบครับแบบนี้ หากินยากนะ จริงๆคนมาดอนหวายไม่ค่อยได้มากินแบบนี้เราก็เลยไม่รู้ไง แต่เราต้องมาให้ถึงนะ เราอยู่นครปฐม เดี๋ยวแป๊บนึงครับ ชิมก่อน ก็โอเคนะ ขาดน้ำตาลกับน้ำปลาหน่อย มืดไหม มืดป่ะ โอ้ วะ แว่นหล่นอีกแล้ว ก๋วยเตี๋ยวครับอันนี้ ผมให้เพื่อนๆทายนะผมกินกี่คำหมดให้ดู <laughs> เอาให้เพื่อนๆทายอย่างกี่คำหมด ต้องกี่คำ สามได้ไหม เอากี่คำเดี๋ยวรอให้เย็นนะเดี๋ยวได้ดูว่าผมกินกี่คำหมด ดูให้ดีนะครับ ผมรอก๋วยเตี๋ยวเย็นมาแป๊บนึงนะ โอเค ชิมนี่ดูเนี่ย <laughs> เพื่อนๆว่าผมกล้าไหมอ่ะลองดู ใช้ได้ครับอร่อยเลยกะว่าจะกินคำเดียวหมดแต่ไม่ถึงนะ ต้องกิน2คำ นี่คำแรกผ่านไปนะ คำแรกผ่านไปนะครับเส้น ดูคำที่สองปังกล้อง ลงไป นี่ครับ คำที่สองนะดูชามนี่คำที่สองดู ชิม ก๋วยเตี๋ยว2คำน้ำไม่เกี่ยวนะน้ำนี่ครบในร่องคอครับ เส้น2คำจริงๆสุดยอดครับ25 บาทหมดแล้ว เรียบร้อย อร่อยครับน้ำอร่อยซดน้ำไป อิ่มครับหมดแล้วแล้วก็ตามด้วยน้ำเป๊ปซี่ครับต้องดูแก้วนะ นี่ครับรีไซเคิลแบบนี้เลย บรรยากาศดีเอ้าครับ อะไรวะเนี่ย ไปแย่ง กินไม่อิ่มเลยหรอ ลูกไข่วะเนี่ย โอเคครับปิด เลย นั่งชมก่อนชมบรรย รยากาศก่อนเดี๋ยวดูก่อน